สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ ท่าน้ำวัดไทยนะครับ มา ขอพรนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ มาเบิกเอาทรัพย์นะครับกับองค์ ปู่ใหญ่นะครับ ที่เพิ่นประดิษฐาน ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ที่ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ท่าน้ำวัดไทยนะครับกสิได้พาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไป ในเวียงวังของเพิ่นนะครับ เพื่อที่สิได้เข้าไปเบิกเอาทรัพย์นะครับ เบิกเอาโชคเอาลาภนะครับนำ ไปฝากไปต้อนให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ก็จะมาขอเบิกทรัพย์นะครับ ให้ตัวเลขแนวทางเด็ดๆนะครับ ที่ฝนพารวยได้ ให้ท่านผู้ชมไปนะครับ ขอให้ เข้าคักๆนะครับ ขอให้แตกคักๆนะครับกสิ มาขอพรกับองค์ปู่ใหญ่เพิ่นนะครับก็รอติดตามรอชมไปนำกันนะครับ นี่นะครับก็เป็น วิหารนคราชนะครับ องค์หลวงพ่อใหญ่วัดไทยนะครับ ก็จะมี องค์พญานาคนะครับ หันหน้านะครับไปยังริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไป ลอดถ้ำเมืองบาดาลนะครับข้างใน องค์หลวงพ่อใหญ่วัดไทยนะครับ เพื่อที่สิได้เข้าไปขอโชคขอลาภนำเพิ่นนะครับ ไปเบิกเอาทรัพย์สมบัตินะครับ ที่องค์ปู่เพิ่นได้ปกปักรักษาคุ้มครอง ไว้ณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ประตูทางเข้า วังบาดาลนะครับ หลังจากพาท่านผู้ชมเข้าไป ขอเบิกเอาทรัพย์สมบัตินะครับ ภายในเวียงวังขององค์ปู่ นะครับ องค์ปู่ใหญ่ นะครับ องค์หลวงพ่อใหญ่วัดไทยนะครับ เพื่อที่สิ เบิกเอาทรัพย์สมบัตินะครับนำ ไปฝากไปต้อนให้ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อ สิได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ นี่ครับเป็นทาง เข้ามาอย่างเวียงวังของเพิ่นนะครับ เราก็ได้เดินทางเข้ามาถึงขุมสมบัตินะครับ ที่องค์ปู่เพิ่นได้ปกปักรักษาเอาไว้นะครับ ให้ลูกให้หลานได้เข้ามากราบไหว้บูชาเข้ามาเบิ่งกันนะครับ มื้อนี้ฝน พารวยก็สิพาท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาขอเบิกทรัพย์นะครับ เข้ามาขอเบิกทรัพย์เอาทรัพย์สมบัตินะครับ ที่องค์ปู่องค์ย่าเพิ่นได้ปกปักรักษาคุ้มครองไว้ ณ สถานที่ตรงนี้นะครับ นำเอาไปฝากเอาไปต้อนให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮานะครับ นี่นะครับ ก็มาอธิษฐานนำกันเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวฝน พารวยก็สิพาท่านผู้ชมอธิษฐานเอา อธิษฐานขอนะครับ ขอเอา ตั้งจิตตั้งใจนำกันเด้อท่านผู้ชม เฮาสิได้มาขอเบิกทรัพย์ เบิกเอาสมบัติ ที่องค์ปู่องค์ย่าเพิ่นได้ปกปักรักษาไว้ ณ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ มาขอเบิกเอาโชคเอาลาภ มาขอให้ปู่ให้ย่าเพิ่นประทานโชคประทานลาภ ประทานพรให้เฮาได้มีโชคมีลาภนำกันเด้อท่านผู้ชม เอาตั้งใจนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ สาธุ สาธุ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดโชค เปิดลาภ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภเด้อปู่เด้อ ประทานโชคประทานลาภให้ลูกหลาน พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดเอาทรัพย์ เปิดเอาโภคทรัพย์ เปิดเอาสิ่งดีๆ เข้ามา ลูกหลานมามื้อนี้ก็จะเข้ามาขอพร มาเบิกเอาทรัพย์เด้อปู่เด้อ ซอยดลบันดาล ซอยดลบันดาลให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อ ทรัพย์สมบัติที่องค์ปู่องค์ย่าได้ปกปักรักษาอยู่ ณ สถานที่เวียงวังแห่งนี้ ขอเด้อปู่เด้อ ดลบันดาล ขอเบิกเอาทรัพย์สมบัติตรงนี้นำไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาเบิกเอาทรัพย์ มาเบิกเอาสมบัติของปู่ มากราบมาไหว้มาขอพร ปู่กะซอยลูกซอยหลานเด้อ ซอยให้ตัวเลขแนวทางที่ฝนพารวยได้ให้ท่านผู้ชมไป ขอให้ตัวเลขแนวทางชุดวันที่ 1 ธันวาคม 65 ตัวเลข 467 679 1719 แตกคักๆ เด้อปู่เด้อ ซอยให้ตัวเลขวันที่ 1 ธันวาคม 65 ตัวเลข 467 679 47 17 19 แตกเด้อปู่ย่า ซอยให้ตัวเลข 467 679 17 19 แตกเด้อปู่เด้อ ขอลูกหลานขอมาขอเบิกเอาทรัพย์ เอาสมบัติเด้อปู่ ซอยลูกซอยหลานเด้อ ให้ได้โชคได้ลาภ ประทานโชคประทานลาภให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ